สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือ Phobies เกม Turn-Based Tactics สะสมการ์ดที่เปลี่ยนความกลัวในก้นบึ้งของหัวใจผู้คนให้กลายมาเป็นกองทัพสัตว์ประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว ความน่าสนใจของเกมนี้ผมยกให้ในส่วนของกราฟิกที่ดูโดดเด่นแถมแอนิเมชันการเคลื่อนไหวรวมถึงท่าโจมตีของเหล่า Phobies ก็ทำออกมาได้ดีมาก ที่สำคัญ gameplay ของเกมก็ค่อนข้างตอบโจทย์ผู้เล่นสายวางแผนแบบผมนะใครมาสายเดียวกันสนใจเกมนี้ เดี๋ยววันนี้ดูรีวิวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกม Phobies นั้นมันเป็นยังไง เกมนี้เป็นเกม Cross Platform นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งในมือถือผ่าน App Store และ Play Store ส่วนในคอมก็เล่นผ่าน Steam นั่นเองครับ Phobies คือสมรภูมิรบในจิตใต้สำนึกที่ทุกความกลัวในใจมนุษย์นั้นมีตัวตนอยู่จริง เกมนี้จะให้เราใช้ความกลัวเหล่านี้ห้ำหั่นกัน โดยที่โหมดการเล่นหลักๆของเกมจะแบ่งเป็น 2 แบบ แบบแรกก็จะออกแนว casual หน่อยๆ เพราะการเล่นในโหมดนี้จะไม่นับเวลาถอยหลังในแต่ละ turn อีกทั้งยังสามารถเล่นได้พร้อมๆกันหลายกระดานอีกด้วย โหมดนี้เข้าเล่นโดยการกดปุ่ม Start ที่หน้าเมนูเลยครับ พอกดแล้วเราก็จะได้เริ่มเกมตามปกติใช้เวลากับ turn ของตัวเองเท่าที่อยากจะใช้ เสร็จแล้วพอเรากดส่ง turn เกมก็จะสรุปรางวัลที่เราได้รับในการเล่น turn นี้ แล้วส่งเราออกมาที่หน้าเมนูเพื่อรอผู้เล่นอีกคนเล่น turn ของเขาให้จบ ตรงนี้เราสามารถรอเฉยๆจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเล่นเสร็จ หรือจะไปกด Start เพื่อเริ่มกระดานใหม่ก็ได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถเล่นได้สูงสุดกี่กระดานนะ แต่ลิปปี้ไกด์ของเราเขาก็บอกให้เราลองเล่น 10 เกมในเวลาเดียวกันนะ อันนี้ผมว่าก็ต้องลองดูนะครับอีกโหมดคือโหมด Arena ครับ โหมดนี้จะเหมือนเกมทั่วๆไปเลยที่เราจะต้องเล่นให้จบทีละกระดาน โดยในโหมดนี้จะเพิ่มความจริงจังเข้าไปอีกนิดตรงที่แต่ละ turn นั้นจะมีการนับเวลาถอยหลังครับ ถ้าเราไม่สามารถเล่นให้ทันภายในเวลาที่กำหนด turn ก็จะถูกบังคับให้ส่งต่อไปยังฝ่ายตรงข้ามทันที ส่วนตัวผมถูกใจโหมดนี้มากกว่านะครับ ถึงโหมดแรกจะเล่นได้ทีละเยอะๆ แต่ยังไงผมก็ชอบความต่อเนื่องของเกมมากกว่าอยู่ดีครับทีนี้สมมุติว่ายังไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองจะทำยังไง เกมมีโหมดฝึกซ้อมให้ครับ โดยเราจะได้ฝึกกับ AI ที่เราสามารถเลือกระดับความยากได้ และนอกจากนี้เกมยังมีโหมด Challenge เล็กๆ ให้เราได้ลับสมองเพื่อแลกกับของรางวัลอีกด้วย นับว่าเป็นเกมฟรีที่ออกแบบโหมดการเล่นมาได้น่าสนใจเกมหนึ่งเลยนะครับ ก่อนจะลงไปที่รายละเอียดของ gameplay ผมอยากจะแวะมาพูดถึงตัว Phobies นิดหน่อย ตัว Phobies ที่เราใช้งานจะถูกเก็บสะสมในรูปแบบของการ์ดครับ และการจะได้การ์ดมาแต่ละใบเราจะต้องเก็บเงินในเกมไปเปิดซอง หรือทำ quest ของเกมให้สำเร็จเหมือนกับเกมการ์ดอื่นๆ ซึ่งการจะอัปเกรดตัว Phobies ให้แข็งแกร่งขึ้น ก็อาศัยการสะสมการ์ดเช่นเดียวกันครับ ทีนี้เกมเล่นยังไง เมื่อเริ่มการเล่นในแต่ละกระดาน เกมจะสุ่มผู้เล่นที่ได้เริ่มเล่นก่อน โดยฝั่งที่ได้เล่นตาแรกก็จะได้รับกุญแจน้อยกว่าฝั่งที่ได้เล่นตาที่ 2 ซึ่งกุญแจเนี่ยคือแต้มสำหรับการเชิญ Phobies ครับ ตลอดเกมเราจะมีกุญแจให้ใช้ 25 ดอก แต่เกมจะค่อยๆ แจกให้เราใช้ turn ละ 3 ดอก นั่นหมายความว่าเราจะต้องคำนวณเองว่าแต่ละ turn เราจะจ่ายกุญแจหรือจะเก็บกุญแจไว้กี่ดอก ที่สำคัญในแต่ละ turn เราสามารถอัญเชิญ Phobies ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 5 ตัวหรือกุญแจหมด แน่นอนว่า Phobies ที่เก่งขึ้นก็จะใช้กุญแจในการอัญเชิญมากขึ้น ตรงนี้ก็ต้องวางหมากเอาเองนะครับ หลังจากการอัญเชิญ Phobies ของเราจะเข้าสู่การต่อสู้ โดยที่ในแต่ละ turn Phobies แต่ละตัวของเราจะใช้ action ได้ 2 ครั้ง จะเดินจะโจมตีหรือจะใช้ skill ก็เลือกเอา ทั้งนี้ Phobies แต่ละตัวก็จะมีเผ่าพันธุ์ ลักษณะการเคลื่อนที่ และความสามารถในการโจมตีไม่เหมือนกัน การใช้ตัวละครให้ถูกงานก็จะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้น เอาตัวแท้งไปยืนบัง เอาตัวตีไกลมายืนค้ำจุดเอาไว้เพื่อคุมเกมให้อยู่อะไรประมาณนี้ครับ ในแต่ละ turn เราจะใช้ action ของตัวละครให้หมดก็ได้ หรือจะเหลือทิ้งไว้ก็ได้ และในแต่ละการใช้ action เราสามารถกด undo เพื่อย้อนการกระทำของเราได้ เกมเปิดโอกาสให้เราได้ลองผิดลองถูกอย่างเต็มที่ครับ แต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยเพราะว่าเวลาในแต่ละ turn ก็มีค่อนข้างจำกัด สุดท้ายการเอาชนะในแต่ละกระดานนั้นมีอยู่ 2 เงื่อนไข 1 คือกำจัด Phobies ของฝ่ายตรงข้ามให้หมด 2 คือตีหัวใจของฝั่งตรงข้ามให้แตก ซึ่งตีแตกยากครับ เพราะเลือดของหัวใจมีเยอะ เกมเลยใส่ตัวช่วยที่เรียกว่า Panic Point เข้ามา ก็เป็นจุดที่เราจะต้องไปยึดเพื่อกุมความได้เปรียบเอาไว้ เพราะความแตกต่างของ Panic Point 1 จุด จะทำให้หัวใจของฝ่ายตรงข้ามได้รับ 200 damage โดยประมาณ ซึ่ง damage จะเพิ่มขึ้นตามความห่างของ Panic Point ที่ยึดได้ นับว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกมเข้มข้นและสนุกมากขึ้น อีกทั้งยังสร้างความแตกต่างจากเกมอื่นๆในแนวนี้อีกด้วยนะครับ สนุกครับสำหรับผมคือสามารถเล่นได้เพลินๆเป็นชั่วโมงเลย เล่นช่วงแรกๆจะรู้สึกว่าการเล่นหลายกระดานมันค่อนข้างขัดความรู้สึกนิดๆ แต่พอเล่นไปสักพักปรับตัวเข้ากับเกมได้ปุ๊บก็จะรู้สึกถึงความเพลิดเพลินของเกมครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปเน้นที่โหมด Arena ก็ได้ ส่วนตัวผมก็มองว่าการเล่นหลายกระดานน่ะมันต้องเข้าๆออกๆและอาศัยการรอค่อนข้างเยอะ น่าจะเหมาะกับการเล่นในมือถือที่สามารถแจ้งเตือนเราได้ตลอดเวลามากกว่า อีกส่วนที่ผมถูกใจมากๆคือแอนิเมชันการโจมตีของตัวละครครับสำหรับผมมันทำให้เกมดูถึงใจมากขึ้นทำให้เกิดอารมณ์ร่วมทุกครั้งที่กดท่าโจมตีหรือ skill มันโอเคมากๆนะสำหรับเกมสเกลนี้แถมกราฟิกในเกมก็ยังพอมีของอีกด้วยเป็นอะไรที่ช่วยหนุนเกมสุดๆนะครับอะไรแบบนี้นะ และนี่ก็คือ Phobies ครับใครฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ